อย่างอย่างเงี้ยครับ ตัดได้เลยใช่ไหม
ถ้าอย่างเนี้ย ถ้าอย่างนี้ยิ่งดีครับ
เพราะว่ามันยังยังยังมีกาบ
เป็นหน่ออยู่ อันนี้คือเราจะได้เปรียบตรงที่ว่าอ่ายิ่งสูงเท่าไหร่อ่ะเราจะได้กิ่งเยอะเท่านั้น ถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาจะได้แค่หนึ่งสองเนี่ยครับ สมมุติเราตัดตรงนี้นะครับ สมมุติเราตัดปลายตรงนี้ทิ้งเขาจะได้แค่แค่สองกิ่ง
สองคู่ใช่ไหม
เขาเรียกสองป้องนะครับ
เราจะจับ
แต่ถ้าแบบเนี้ย
ตัดปลาย
เราจะได้หมดทุกป้องเลยนะครับเขาจะออกหมดทุกป้องเลยตั้งแต่ข้างล่าง ข้างล่างจนถึง
เราตัดเราตัดประมาณไหนครับ
ที่
เราตัดประมาณไหนครับ
อ่า ตรงนี้เราจะได้เปรียบตรงที่ว่าอ่า
ตามันถี่
เราตัดสูงเท่าไหร่ เรายิ่งได้จำนวนกิ่งเยอะ
ไม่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 จำกัดระยะ
ไม่จำกัดครับถ้าแบบเนี้ย
เอาที่คุณทำงานสะดวก
ใช่ครับ เอาที่เราเอาที่เราสะดวกครับ
แต่ปีแรก
กิ่งเขาจะออกแบบเนี้ยหมดหมดทุกป้องเลย ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับ
ไอ้อันนี้มันใหม่ก็ทำเป็นกิ่งพันธุ์ได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้
อันนี้สามารถทำพันธุ์ได้เลยครับ
หนึ่งสอง
อันน่าจะปีนี้ป่ะครับเนี่ย
ครับ
อันนั้นอันนี้ปีนี้ใช่ไหม
ก็ก็เนี่ยหน่อใหม่เลยค่ะ
ปีนี้ไผ่ชุดชุดใหม่
ครับ เนี่ยถ้ายิ่งเราตัด
อาจารย์อาจารย์อธิบายหน่อยครับว่าทำไมหน่อที่เกิดใหม่แล้วทำกิ่งพันธุ์ได้เลยครับ
อ๋อ เพราะว่าความเจริญสมอ่า
สมบูรณ์
เขาไม่ต้องไปเลี้ยง
แล้วก็ความแข็งแรงของเขาอ่ะพร้อมที่จะออกกิ่งแบบนี้ได้เลยนะครับ
อ๋อ
ครับ แต่กรณีแบบเนี้ยเราต้องมีน้ำน้ำถึง
ต้องน้ำถึง
ในช่วงหน้าฝนยิ่งดีครับเนี่ยได้หมดเลยครับ ถ้าเป็นสวนผมก็ตอนหมดเลยครับตอนเนี้ย
ไม่เวลาตอนนี้เราตัดกิ่งไม่ออกนะ
อธิบายอธิบาย
อันนี้เราไม่เอาครับ
เออเอากรรไกรมาด้วยไหม
อันนี้คือ
ไอ้นี่
อันนี้คือกิ่งหลอกครับเขาเรียกกิ่งหลอก
เดี๋ยวเหลืออันเดียวพอ
กิ่งที่เราจะใช้ในการตอนคือกิ่งนี้ครับ เราต้องตัดทิ้งครับ พอดีผมไม่มีอุปกรณ์
อ๋ออธิบายก็คือตัดเราตัดเราตัดเนี่ยอย่าให้มีข้อไว้ อย่าให้มีตาติดคือตัดห่างจากตัวนี้ประมาณสองนิ้ว
ครับ คือให้อยู่ในในช่วงนี้ครับ ให้อยู่ในช่วงนี้ เพื่อให้บังคับให้เขาออกกิ่งซ้ายขวานะครับ
ออกตา
เนี่ยตาตาที่ทุกคนปลูก คือตาตรงนี้นะครับ กิ่งตรงนี้ที่เขาออกมานะครับ
ตาตา
ไม่ใช่กิ่งตรงนี้ที่ทุกคนซื้อไปปลูกนะครับ อันนี้ไม่ใช่
การตั้มครับตัดตัดแล้วกี่วันจะแตกกิ่งใหม่
ตัดแล้วประมาณช่วงฝนก็ประมาณสองอาทิตย์ครับ ถึงจะออกกิ่งแบบนี้พอออกกิ่งแบบนี้เสร็จเราตัดตัดอ่าตัดในช่วงนี้ทิ้งประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์ครับเสร็จแล้วเราก็ทำการตอนได้นะครับ ตาตรงนี้เขาจะออกมาเป็นกิ่ง
ประมาณสองอาทิตย์
ประมาณแบบนี้นะครับ
ก็จะออกกิ่งใหม่
จะออกสองสองกิ่งข้างเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
โดย
มันจะมีลักษณะรากเห็น
เขาจะออกข้างบนเราเลยต้องเราเลยต้องตัดเพื่อบังคับให้เขาออกกิ่งนะครับ ตัวเนี้ยครับเนี่ยสังเกตดูครับธรรมชาติของไผ่
แขนงที่ออกมาแขนงที่ออกมานี่เราต้องรอให้เขาคลี่ใบก่อนไหม
อ่าไม่จำเป็นครับ คือเราสามารถตอนทิ้งไว้ได้เลย
หุ้มได้เลย
หุ้มได้เลยครับ
เห็นบางคลิปเขาบอกว่าเอานี่หนึ่งเอานี่หนึ่งเอานี่หนึ่ง
แล้วแต่คือถ้าบางทีถ้าเราตายังมีเสริมตัวนี้ออกไปแล้วมันมีตาใหม่โผล่มาเราก็ได้ได้ฟรี
คือการที่เขามีหนึ่งมีสองอ่ะบางทีอยู่ที่เราทิ้งช่วงจังหวะในการตอนไม่ทันครับพี่ครับแต่สวนผมจะทำเอาสองกิ่งเลยถ้าออกมาสองก็สองถ้าสามก็สามครับอันนั้นคือ
ไอ้ที่ว่าหักยอดตรงนี้หักเลยไหม
อ่าได้เลยครับ
เลยใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ถามว่าหักแล้วแล้วพี่ตอนไม่ถึงอ่ะเสียดายไหมครับเราก็ต้องเสียดายอีกใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เต็มที่ก็กระบวนการทำก็ประมาณเดือนเดือนครึ่ง
ที่เราทำงาน
เป็นช่วงหน้าฝนครับได้แต่ละกิ่ง
ที่บันไดเราถึง
แบบแบบนี้ผมขอเสนอเนาะถ้าเรามีไม่เยอะนะครับ ถ้าเรามีไม่เยอะกอไม่เยอะนะฮะทำใช้เอง
ครับทำใช้เอง
ขึ้นนั่งร้านเลยฮะจะเอาเท่าไหร่ฮะสามเมตรสี่เมตร ตอนสบายเลยฮะตัดปุ๊บตายได้ทุกช่วงเวลาเลย ได้หมดทุกกิ่ง ถ้าบันไดก็ถ้าไม่เชี่ยวชาญนี่ก็อาจจะ
ร่วงได้
ผมผมเสริมนิดนึงในกรณีการตอนสังสังหม่นหรืออื่นๆ ถ้าเราไม่รอกิ่งที่ที่จากการตัดกิ่งตัวนี้ เรารอกิ่งรองจากที่ออกจากจากกิ่งโคน ถ้าเราไม่รอใจร้อนอยากได้กิ่งใหญ่ โดยสมโดยโดยทั่วไปถ้าลำมันโตกิ่งนี้จะใหญ่ เลื่อยหยักครับ หยักท้องประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเว้นข้อไปประมาณไปสี่สี่สี่ก้านแล้วก็ตัดทิ้ง คือเราจับโยก ถ้ามันโยกแล้วโอเคเราเราอยากแล้ว หุ้มได้เลย พอรากเต็มพับรากแก่ใช้ได้ไม่ต้องใช้มีดเลาะ จับยกขึ้นหักลงจบ
อันนี้ต้องเอาออกไหม
เอาออกครับ
เอาออก
ดึงออกเลยใช่ไหม
เออในกรณีที่ว่าใจร้อนอยากลองของอ่ะ
แต่แต่ถ้าเราไปดูไม่ทันน่ะ รากเขาจะแห้งตายแล้วก็ใบเขาจะแห้ง
อันนี้ก็จะตาย
เสียไปเลย
เพราะไม่มีใครมาเลี้ยงเขาแล้ว
ใช่ครับ อันนี้คือในกรณีที่พี่เขาพูดนี่คือต้องเป็นแบบประมาณกอหนึ่งสองกออะไร
ทำเองทำเอง
เดี๋ยวผมเสริมทำเยอะไม่ทันพี่
จริงๆอันนี้แป้งเนี่ย
ไม่ทัน
ที่ผมไปไปที่สุพรรณมา
อ๋อ
เขาบอกว่าตรงนี้ราคาแพงนะ
ครับ
เราสามารถเช็ดตัวได้ขัดผิว
ครับ
อ่า
สักพักแป้งก็อย่างดี
มันคันไหม
สักพักก็จะ
ไม่คันครับ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมันเป็นนี่ก็ทำทาน
นี่สาธิตเลย
ไม้ทำไร
แป้งจากไผ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอใหม่อีกรอบ
เดี๋ยว
ทุกท่านดูนะครับ
แป้งหมดแล้ว
นี่คือแป้งนะครับ
พูดถึงสรรพคุณหน่อยครับ
แป้ง อันนี้แป้งแป้งทั้งหมด
แป้งจาก
เออไม่ไม่ระคายผิว
ถ้าอย่างนั้นแป้งนี่ไม่ได้ขายแล้วครับ
ผมนึกว่ามันจะจากนี่คือบำรุงผิว
มันมันไม่ระคายผิว เราสามารถเอาไปผสม คือถ้าใครมีความรู้ทางเคมี สามารถถ้าแยกธาตุได้ตัวนี้ก็คือเงิน
โอ้โหทำได้ฮะเขาทำ
อุ้ยทาแล้วนวลน่ะ
อันนี้ธนาคารอายเลยนะครับพี่
ก็ก็แล้วแต่ถามว่าคุณมีวิธีการอะไรคือกระบวนการวิจัยของงานจากการใช้เอ่อขุยไผ่เนี่ยมันยังไม่มี
นี่คือแป้งซางหม่น
แต่ที่ผมมาตัด
เดี๋ยวผมจะบรรจุก่อน
จะคันไหม
เป็นแป้งจากธรรมชาติ
ผมผมยังต้องใส่เสื้อแขนยาวเลย
เบา
ใช่เดี๋ยวผม
เบาเบามาก สังหมนไม่คันครับ
มันจะคัน
สังหมนสังหมนไม่คันใบไม่คันครับ ใบใบนิ่ม
ขอยืนยัน
สังหมดไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ขาวไหม
อะไรฮะ
ถ้าเฉพาะ
ขาวแป้ง
ทาจริง
จะไม่คัน
ไม่มี
เอาสังหมนไม่คันฮะใบไม่คัน
พันอื่นคัน
พันอื่นคัน
ต้องต้องเอาแป้งตรงตรงหม้อใช่ไหม
อันนี้ทาจริงไม่มีตัวแสดงแทน
ตอนนี้ปฏิบัติจริงทุกขั้นตอนครับ
ไม่ผมเจอ
เพราะผมเป็นคนงานผมอยู่กับสังหมนมาตลอด
อบรมเสร็จนี้ก็แจก
รู้อยู่แล้วบอกสังหมน
หาแป้ง
อบรมเสร็จ
หมายนี่คือแป้งแป้งนี้อย่างนี้
ไม่แจกก็มารักเอา
มีเฉพาะอ่อนพอปีที่สองว่าไปแป้งตัวนี้จะหาย
ทำกินกันแดด
ผมเสริมนิดนึงสำหรับแปลงปลูกใหม่ ๆ ที่มีปัญหาถกกันอยู่ตลอดเวลานั่นคือลำอ่อนลำแก่
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านผู้หญิงเชิญทางนี้ครับพี่ผู้หญิง
ผมผมเสริมนิดนึงนะ
เรียกพี่ผู้หญิงมาก่อน
หลาย ๆ คนอาจจะยัง